Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the ground, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
โอเคก็ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะ เออ วันนี้อยู่กับผม เจ ซี่สล็อตนะ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ เออ วันนี้เราอยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะทุกคน bonus time คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะมันแตกง่ายแตกดีจริงๆ เออ และมีเพื่อนคอยส่งเกมแตกมาให้กันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวเชียว ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ผมได้เลยนะ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ผมได้เลยนะทุกคน วันนี้เราอยู่หน้าเกมมาจองเว สองนะ เออ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ วันนี้ผมพกทุนมาสามร้อยสี่สิบบาทนะทุกคน เออ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ bet อืมอุ้ยโทษนะทุกคน เริ่มที่ bet เจ็ดนะ ผมขยับเขยื้อนตัวนิดนึงอ่ะ เออ กล้องสั่นก็ขออภัยด้วยนะ สวย มาถึงมาจองสองก็จะเอาเลยเหรอทุกคน โอ้โห มาถึงก็เอาเลยว่ะ ทุนสามร้อยสี่สิบนะ เออ มาอีกดิ มาอีกจังวะ โอ้ย ตัวแพง สวย เฮ้ย มันมาแต่ต้นเกมเลยเฮ้ย เฮ้ย มาแต่ โอ้ย ห้าร้อยดอกนี้ โอ้ เชี่ย เจ็ดร้อยดอกนี้มาแต่ต้นเกมเลย เบ็ดเจ็ดนะ อีกแปดสิบหมุนไปทุกคน เชี่ยทุนสามร้อยสี่สิบ เอ้า เข้าฟรีสปินอีกจังหวะนี้ โอ้โห ทำตัวไม่ถูกเลย โอ้โห มังกร มังกร มาจองสองนี่มันดีจริงๆ โอ้โห เวลิกูดเลยนะ เชี่ย ต้นเกมก็เอาเลย นะ สุดจริง มาแต่เช้าเลย มาแต่หัววันเลยนะ มาดิ เอ้ย อย่าเกลือนะ ถ้าเข้าเกมแล้วอย่าเกลือนะ เบ็ดเจ็ดนะ สงสารกูหน่อยนะ เชี่ย กำไรขึ้นมาพันสองแล้วทุกคน โอ้โห เอาดิ เอาดิ ยังไม่ถึงห้าทีนะ เอาดิ ก็มาดิ ไอ้เหี้ย วันนี้อาจจะมาแค่แป๊บเดียวนะ เออ พอดีวันนี้ รีบนะทุกคน รีบไปข้างนอกนะเออมีนัดนะ มีนัดกับเพื่อนๆนะ เพื่อนสาวอ่ะทุกคน เออ ฉันเป็นตุ๊ดจ้าเข้าใจไหม อืมเข้าใจเจ๊หน่อยนะ เจ๊ก็เอาเงินตรงนี้มาเปย์ผู้ชายแหละอืมต้องเข้าใจเจ๊ด้วยนะอืม ไอ้เชี่ยแจกไม่ถึงสองร้อยจะบ้าตายไม้สุดท้ายไม้สุดท้ายเออมาดิไม้สุดท้าย ไม้สุดท้ายนะ มึงจะแจกไม่ถึงสองร้อยโอ้โห กูละงึดกับมึงจริงๆร้อยเจ็ดสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ พูดแตกเพื่ออะไรเบ็ดเจ็ดนะเนี่ยโอ้ยไว้สองตัวเออมาดิมาดิเออ ไวสอง สุดยอดไปเลย กำไรขึ้นมาพันหกเลยนะทุกคน เชี่ยดอกนี้สองร้อยเจ็ดสิบหกบาท ทุนสามร้อยสี่สิบ โอ้โหแม่งสุดยอดว่ะ สุดยอดจริงๆเออโอ้โห วันนี้มาดีมากเลยนะเออ มันรู้ว่าเจ๊จะไปเที่ยวแหละเออ โอ้ยไม่ดีไม่ลูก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 โอ้ my god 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 โอ้โอ้โอ้เย่โอ้เย่มาอีกมาอีก เชี่ย เจ็ดร้อย สี่สิบสามบาทนะ โอ้โห มาแต่ต้นเกมเลยนะ โอ้โหวันนี้รีบมารีบไปนะ แม่งก็แจกให้เฉยเลย ใครที่เข้ามาชมคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะ ไอ้เหี้ยเสียงเป็นนี่อะไรเนี่ย โอ้โห น้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่าแปดปีก็ไม่ควรทำตามนะหรือเอาไปเล่นนะเออดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะ และใครที่แอบพ่อแม่ดูอยู่ก็เรียกพ่อแม่ไปดูกันได้ด้วยนะ เออไปเรียกพ่อแม่กันดูนะ ไปเรียกพ่อแม่มา เรียกมาพ่อพ่อแม่แม่ มาดูนี่เร็วมาดูเกมนี้เร็วเออมันต้องอย่างนี้นะทุกคน โอ้โห เขียวช่องแรกไอ้เขียวช่องแรกไม่ลงไอ้เขียวช่องแรก เชี่ย ไอ้เหี้ยเบ็ดเจ็ดมึงเงียบไปไหนอะมึงเงียบไปไหนมึงจะเงียบไปไหนฮัลโหลฮัลโหลทะเลโตคืนมึงเงียบมึงเงียบจังเลย ฮัลโหล เออ โอ้โห very good very โอ้โหไวบูดเชี่ย โอ้โหโอ้โหมาดิ ไวสองตัวเออ ไวตัวหนึ่งติดไหมเออติดว่ะ ติดไหม โอ้ โห โอ้ตอนนี้เต็มกระดานทุกคน เชี่ย เก้าร้อยสิบเก้าบาทนะ ผมขึ้นมาสามพันแล้วทุกคนทุนสามร้อยสี่สิบบาท เชี่ยมาไงอ่ะ เฮีย ตกใจหมดเลย เออ มาดิ อือเออสองขีดอีก อือสุดยอดไปเลยว่ะโอ้ มันมาดีตั้งแต่ต้นเกมแล้วทุกคน โอ้เฮีย ช่วงเย็นนี่มันดีจริงๆนะ ชาดเอ้ย สุดยอดไปเลย มายังไง อือเงียบจิบมาดิก็มาดิ อือ โอ้โห เชี่ยทุนสามร้อยสี่สิบ ขึ้นสามพันเออมาอีกวายสองตัวจังหวะนี้เออ โอ้โห สุดยอดไปเลย สองร้อยสี่สิบบาทนะ เชี่ยเดี๋ยวว่ากดอีกสักหน่อย ก็น่าจะพอใจผมได้นะ เออนี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละ นี่ เดี๋ยวกดอีกสักหน่อยพอนะทุกคน เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เฮ้ยไม่ต้องกดแล้วทุกคน ผมว่าพอเท่านี้แหละเออถอนกันเท่านี้แหละเออพอแล้ว เฮ้ยเจอคลิปหน้านะทุกคนใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไร เบ็ดเท่าไหร่ทุนอะไร ก็คอมเมนต์กันมาได้นะและใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะทุกคนเออ ใครที่ชมคลิปนี้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าทุกคน เออบ๊ายบาย บ๊ายบาย เฮ้ย